นาวาเอกประชากนิษฐชาติ ผู้บังคับการกรมผสมนาวิกโยธิน กลับสัตหีบแล้วจัดการตามคำสั่งที่ได้รับมาจากกองบัญชาการทหารสูงสุดทันที การประกอบกำลังและยอดกำลังพลจัดเป็น3ส่วนใหญ่ๆ คือส่วนที่ 1 กองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 1061 หรือชื่อย่อคือพันฉกนย 1061 ประกอบไปด้วย 1 กองพันทหารราบกรมผสมนาวิกโยธิน โดยมีกองพันทหารราบที่ 1 เป็นแกนจัดบก.พัน มี 3 กองร้อยปืนเล็ก จัดมาจากกองพันทหารราบที่ 1 กองพันทหารราบที่ 3 และกองพันทหารราบที่ 7 กองพันละ 1 กองร้อยปืนเล็ก 1 กองร้อยปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร 1 หมวดพยาบาล 1 หมวดลาดตระเวน 1 หมวดช่าง 1 หมวดบินเฉพาะกิจ โดยมีเครื่องบินตรวจการ O1 จำนวน 3 เครื่อง ส่วนที่ 2 เป็นชุดสนับสนุนการช่วยรบ มีหน้าที่คล้ายส่วนสนับสนุนทางการช่วยรบของการจัดกำลังยกพลขึ้นบก และส่วนที่ 3 แปรสภาพกำลังพลเข้าไปอยู่ในบก.กองกำลังเขต กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้ากำลังส่วนนี้มีชื่อเรียกภายในนาวิกโยธินว่าบก.กองกำลังนาวิกโยธิน ทำหน้าที่ควบคุมกำลังของทหารเรือทั้งหมดที่เข้าปฏิบัติการในยุทธการสามชัย กองบังคับการกรมผสมนาวิกโยธินเป็นแกนหลักในการจัดกำลัง และมีนายทหารจากกองพันและหน่วยต่างๆ ของกรมผสมนาวิกโยธินมาร่วมด้วย โดยมีผู้บังคับการกรมผสมนาวิกโยธินเป็นผู้บังคับหน่วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เนื่องจากนาวิกโยธินนั้นขาดประสบการณ์ในการรบจริงเป็นหน่วยใหญ่ และพื้นที่ปฏิบัติการก็แตกต่างจากพื้นที่ที่นาวิกโยธินคุ้นเคย อีกทั้งเป็นงานใหญ่งานแรก จึงพลาดไม่ได้ แพ้ไม่ได้ ดังนั้นผู้บังคับการกรมผสมนาวิกโยธิน จึงเน้นการฝึกเตรียมตัวเป็นหัวใจสำคัญที่สุด และถือได้ว่าเป็นการฝึกเตรียมสำหรับยุทธการสามชัยนั้น เป็นการฝึกเตรียมเพื่อการปฏิบัติการรบที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่นาวิกโยธินเคยกระทำมาโดยแบ่งการฝึกออกเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นที่ 1 เป็นการฝึกเตรียมตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคม ถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2515 ณ พื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี พื้นที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง และพื้นที่อำเภอมะขาม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี กระทำการฝึกในเรื่องต่างๆ เช่น อาวุธศึกษาและการยิงอาวุธทุกชนิด แผนที่และเข็มทิศ การปฐมพยาบาล วัตถุระเบิดและกับระเบิด สัญญาณต่างๆการต่อสู้ป้องกันตัว การเดินทางในป่า ภูเขา และการดำรงชีพในป่า การลาดตระเวน การเข้าฐานปฏิบัติการในป่า การซุ่มโจมตีและการต่อต้านการซุ่มโจมตี การเข้าตีที่มั่นแข็งแรง และการปฏิบัติโดยเฉียบพลัน โดยจัดการฝึกเป็นสถานี มีชุดครูฝึกประจำ ใช้ฐานการฝึกทั้งจากของนาวิกโยธินสหรัฐ และจากหลักสูตรการรบในป่าของกองทัพบกอังกฤษ ในช่วงหลังของการฝึกได้จัดเป็นหน่วย หมู่ หมวด กองร้อย ขั้นสุดท้ายกองร้อยปฏิบัติการ 5 วัน โดยไม่มีการเพิ่มเติมเสบียงให้ ประสบการณ์ต่างๆ ที่ทหารบกและตำรวจตระเวนชายแดนเคยประสบ จุดอ่อนจุดแข็งของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์จะได้รับการบอกเล่า ชี้แจง แก้ไข ป้องกันและตระเตรียมเอาไว้ใช้รุกตอบโต้ เช่น การยิงปืนเล็กป้องกันฐานที่ตั้งในเวลากลางคืน ไม่เห็นตัวอย่ายิง อย่าหยุดตั้งฐานหลายวัน จะถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ตรวจพบได้ อย่าเดินตามเส้นทางจะโดนซุ่มโจมตี การเอาน้ำตามลำธารในภูมิประเทศแหล่งที่สะดวกจะมีกับระเบิดหรือถูกซุ่มโจมตี การหาน้ำจากต้นกล้วยจะดีกว่า และผลของการฝึกก็เป็นที่น่าพอใจ ขั้นที่ 2 เป็นการฝึกในพื้นที่ปฏิบัติการตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 26 กันยายน 2515 โดยมีการเคลื่อนกำลังไปฝึกบริเวณอำเภอหล่มเก่า และอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ กำลังที่กระทำฝึกคือ 2 กองร้อยปืนเล็กและ 1 หมวดลาดตระเวน เป็นการฝึกในลักษณะของการปฏิบัติการจริง ใช้กระสุนจริง ในพื้นที่ป่าเขาของพื้นที่ปฏิบัติการจริง แต่เป็นพื้นที่ชายขอบที่มีผู้ก่อการร้ายปฏิบัติการไม่หนาแน่นทำการฝึกในขนาดหน่วยหมวดปืนเล็กปฏิบัติการ 5-6 วัน โดยไม่ส่งกำลังบำรุงในลักษณะของการลาดตระเวน การรบ ค้นหา ทำลาย ผลการฝึกในขั้นนี้ได้ประโยชน์มาก ทำให้กำลังพลได้ทราบถึงลักษณะภูมิประเทศที่แท้จริง เช่น ป่าไม้ที่นั่นทึบเกินไปเมื่อเปรียบเทียบกับป่าเขาบริเวณอำเภอมะขามและอำเภอโป่งน้ำร้อนแล้ว ทึบกว่ามาก ภูเขาสูงชันไม่เป็นอุปสรรคแก่ทหารนาวิกโยธิน เพราะได้ฝึกปีนเขาที่จันทบุรีซึ่งสูงมากๆมาแล้วทุกนาย กำลังพลมีความมานะอดทนสูงอย่างน่าชมเชย สามารถแบกสัมภาระต่างๆ ปีนขึ้นเขาลงเขาได้โดยไม่ปริปากบ่น ผลการฝึกเป็นที่พอใจมาก และการฝึกในขั้นนี้ทำให้พลนำทางชาวม้งที่ทางกองทัพภาคที่ 3 เตรียมไว้ให้หน่วยนาวิกโยธินนั้น หมดความจำเป็น เนื่องจากชาวม้งนำทางเหล่านั้น รู้เฉพาะเส้นทางเดินที่เขาเคยใช้จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง เหมือนทางเดินตามชนบทในพื้นราบทั่วไป ซึ่งนาวิกโยธินไม่เดินตามนั้น เพราะจะไปเข้าที่ซุ่มโจมตีของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ นาวิกโยธินจะเดินตามเข็มทิศ ตัดป่ามุ่งตรงไปหาที่ตั้งของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ โดยไม่เคยคำนึงถึงว่าถนนหรือทางเดินใดๆจะเป็นอย่างไร ขั้นที่ 3 เป็นการฝึกเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 27 ตุลาคม 2515 เพื่อเป็นการฝึกซ้ำและเพิ่มเติมให้เกิดความชำนาญขึ้นไปอีก โดยคราวนี้พานาวิกโยธินกลับบ้านมาทำการฝึกในพื้นที่สัตหีบ ระยองและจันทบุรีอีก วิชาที่ฝึกได้แก่ การขอและปรับการยิงปืนใหญ่ โดยผบ.หมู่และผบ.หมวดทหารราบ การฝึกใช้รหัสทางการสื่อสารโดยผบ.หมู่และผบ.หมวดทหารราบ การรบบนภูเขาและในป่า การยิงปืนในป่า การเข้าตีที่มั่นแข็งแรง การปฏิบัติโดยฉับพลัน การขว้างระเบิด การยิงปืนในเวลากลางคืน การฝึกพลแม่นปืน โดยให้แต่ละหมู่คัดเลือกพลทหารและจ่าที่ยิงปืนแม่น มาทำการฝึกยิงเป้าจนชำนาญ ในลักษณะการยิงแบบพลแม่นปืนซุ่มยิง จากการฝึกเตรียมอย่างเข้มข้นเช่นนี้ทำให้กำลังพลทุกนายมีขวัญและกำลังใจดีมาก ทุกคนมีความมั่นใจในขีดความสามารถของตนเองและของหน่วย มีความรักในหมู่คณะสูง มีเรื่องและเหตุการณ์บางอย่างยืนยันอย่างเช่น เรื่องที่ 1 เกี่ยวกับวินัยการยิงปืน นาวิกโยธินจะกวดขันไม่ให้ยิงปืน เพื่อเอาเสียงปืนเป็นเพื่อนหรือเพื่อข่มความกลัว แต่จะให้ยิงเมื่อเห็นตัวเท่านั้น มีเรื่องเล่ากันว่าในการป้องกันฐานพักแรมคืนวันหนึ่ง ที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาด้อมๆมองๆเกาะฐาน และพยายามยิงปืนเข้าใส่ เพื่อให้นาวิกโยธินยิงตอบโต้จะได้เป็นการเปิดเผยแนวป้องกัน แต่นาวิกโยธินก็เงียบ พลทหารคนหนึ่งมองเห็นตัวเป็นๆของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยังต้องอุตส่าห์กระซิบผบ.หมู่เพื่อขออนุญาตยิง เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขำขัน แต่ก็แสดงให้เห็นถึงวินัยอันเยี่ยมยอดอย่างหนึ่ง เป็นผลมาจากการฝึก เรื่องที่ 2 พลทหารคนหนึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บ และถูกส่งกลับลงมาจากเขาให้มารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลสนาม พอบาดแผลหายพอปฏิบัติงานได้ แม่ทัพภาคที่ 3 พลโทสำราญแพทยาคุณท่านไปเยี่ยม แล้วถามว่าจะกลับบ้านไปพักผ่อนไหม ทหารผู้นั้นตอบว่าขอกลับขึ้นแนวรบอีก แม่ทัพภาคที่ 3 ท่านถามว่าทำไมไม่พักผ่อน ทหารผู้นั้นตอบว่าผมเป็นห่วงผบ.หมู่และเพื่อนในหมู่ ซึ่งขณะนี้เหลือเพียง 11 นายเท่านั้นเพราะเสียชีวิตไปแล้ว1คน แล้วผมมาป่วยอีก1คน หมู่ปืนเล็กของนาวิกโยธินนั้นมีทั้งสิ้นแค่ 13 คน เมื่อผมกลับขึ้นไปก็จะได้มีคนเพิ่มขึ้นอีก1คน แม่ทัพภาคที่ 3 ท่านหันมาถามผู้บังคับการกรมผสมนาวิกโยธินว่า นาวิกโยธินฝึกกันอย่างไรถึงได้คนอย่างนี้ และกองทัพภาคที่ 3 ก็ส่งทหารนาวิกโยธินผู้นั้นกลับขึ้นแนวรบไปอีกตามที่เขาต้องการ นับเป็นเกียรติประวัติที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง และแล้วหลังจากที่ตระเตรียมกันมาเป็นเวลานาน ก็ได้เวลายกพลขึ้นดอย การเคลื่อนย้ายกำลังต่างๆ ของกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินจากที่รวมพลที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมผสมนาวิกโยธิน ค่ายกรมหลวงชุมพร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนั้น เข้าสู่พื้นที่รวมพลขั้นสุดท้ายอีกครั้งหนึ่ง ก็ที่ค่ายลูกเสือเมืองลุ่ม อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยยานยนต์กระทำเป็น 3 เที่ยว ส่วนการเคลื่อนย้ายจากที่รวมพลขั้นสุดท้าย เพื่อขึ้นสู่ฐานปฏิบัติการที่บ้านป่ายาบบนยอดเขาสูง ในพื้นที่รับผิดชอบนั้น กระทำด้วยกำลังทางอากาศ โดยกำลังพลทหารราบลำเลียงด้วยฮอฮิวอี้ของกองทัพบก และของทหารอากาศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 105 เที่ยว ส่วนปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรนั้นถูกยกหิ้วขึ้นไปด้วยฮอซีนุกของกองทัพบก ที่บังคับการกองพันทางยุทธวิธีตั้งอยู่ที่บ้านป่ายาบณฐานปฏิบัติการบ้านป่ายาบซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาลูกหนึ่งของเทือกเขาที่เป็นรอยต่อเขตแดน3จังหวัดเพชรบูรณ์เลยและพิษณุโลกซึ่งมีภูหินร่องกล้ารวมอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย กองร้อยปืนเล็กทั้ง3กองร้อยของกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินได้เคลื่อนย้ายเข้าปฏิบัติการในเขตพื้นที่รับผิดชอบของตนส่วนกองร้อยปืนใหญ่นั้นก็ใช้ฐานยิงสนับสนุนให้แก่กองร้อยปืนเล็กทั้ง3กองร้อยของกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินได้อย่างทั่วถึงทุกจุดและยังสามารถยิงสนับสนุนกำลังของทหารบกในพื้นที่ข้างเคียงได้ด้วยนับว่าเป็นที่ตั้งปืนใหญ่ที่เหมาะสมมากส่วนกำลังของกองบังคับการกองกำลังนาวิกโยธินซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกำลังในกองกำลังเขตกองทัพภาคที่3ส่วนหน้าและชุดสนับสนุนการช่วยรบนั้นเคลื่อนย้ายจากกองบังคับการกรมผสมนาวิกโยธินที่สัตหีบโดยยานยนต์ไปเข้าที่รวมพลณค่ายลูกเสือพ่อขุนผาเมืองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ในขั้นตอนของการเคลื่อนย้ายเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการนี้ใช้เวลาตั้งแต่วันที่ 3 พฤศจิกายน 2515 ถึงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2515 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 26 วัน และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยการฝึกร่วมปี 16 ตามแผนยุทธการสามชัยก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2515 โดยมีกำหนดจบแผนยุทธการในวันที่ 29 มกราคม 2516 รวมระยะเวลาในการฝึกรวม 60 วัน การฝึกเริ่มต้นด้วยการลาดตระเวนรบโดยหน่วยขนาดกองร้อยปืนเล็กเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่ปฏิบัติการที่ได้รับมอบหมายโดยการเคลื่อนย้ายค้นหาทำลายและหยุดเข้าฐานพักแรมแห่งละ 1-3 คืน มีการส่งหมวดปืนเล็กแยกออกไปปฏิบัติการเป็นครั้งคราวการปฏิบัติการจะพุ่งเข้าหาที่หมายหลักคือฐานหรือที่พักที่ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้วางเอาไว้แต่ละกองร้อยจะลุกคืบหน้าไปเรื่อยๆจนถึงที่หมายขั้นสุดท้ายของตนเองการเดินทางใช้ตามระบบแผนที่เข็มทิศเป็นหลักการเข้าฐานพักแรมคืนในแต่ละวันจะใช้ปืนใหญ่ยิงกระสุนควัน marking round เพื่อหาที่อยู่ที่แน่นอนของฐานเมื่อถูกโจมตีปืนใหญ่จะได้ยิงช่วยได้อย่างรวดเร็วทันการและแม่นยำในการศึกครั้งนี้ปืนใหญ่มีบทบาทเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกองร้อยปืนใหญ่ของนาวิกโยธินซึ่งมีเรือเอกสมภูลสุนทรเกตเป็นผบ.ร้อยมีผลงานประจักษ์เป็นที่ยอมรับของกองพันทหารราบต่างๆของกองทัพบกที่เข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนั้น ในยุทธการสามชัยนั้นนาวิกโยธินได้รับบทเรียนมามากมายอย่างเช่นในการรบครั้งหนึ่งๆในหลายๆครั้งในยุทธการสามชัยซึ่งถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมกันของกำลังทางบกและทางอากาศของสามเหล่าทัพจริงๆสมตามชื่อว่ายุทธการสามชัย คือการช่วยคนเจ็บกลับออกมาจากพื้นที่สู้รบของกองร้อยปืนเล็กที่2ซึ่งมีเรือเอกชีวินปิ่นทองเป็นผบ.ร้อยเนื่องจากในตอนนั้นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เกาะอยู่รอบๆฐานปฏิบัติการของกองร้อยปืนเล็กที่2การจะนำฮอลงไปรับคนป่วยต้องใช้กำลังทางอากาศของกองทัพอากาศทิ้งระเบิดและยิงปืนกลสกัดทำลายข่มไว้ทางด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งก็ใช้ปืนใหญ่ขนาด105 มิลลิเมตรจากกองร้อยปืนใหญ่นาวิกโยธินซึ่งมีเรือเอกสมพูนสุนทรเกตเป็นผบ.ร้อยยิงสกัดข่มไว้อีกทางหนึ่งและฮอของทบ.อีกลำหนึ่งจะต้องบินลอดใต้กระสุนปืนใหญ่เข้าไปรับคนป่วยจึงจะสำเร็จถือว่าเป็นการปฏิบัติการร่วมของ3เหล่าทัพที่สมบูรณ์แบบจริงๆทุกๆครั้งที่มีการปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งหน้าในลักษณะของการปฏิบัติแบบฉับพลันนั้นฝ่ายเราจะได้เปรียบเสมอโดยการยิงก่อนและยิงแม่นกว่ารวมทั้งเรื่องของการเคลื่อนย้ายฐานปฏิบัติการระดับกองร้อยหรือหมวดในทุกๆวันทำให้เราไม่เคยถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์รบกวนฐานเพราะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หาฐานไม่พบเนื่องจากเดาไม่ถูกว่าฝ่ายเราเคลื่อนย้ายไปทางไหนเพราะเราเดินตามเข็มทิศไม่ได้เดินตามเส้นทาง แม้เมื่อถูกตรวจพบฐานผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์พยายามยิงเพื่อให้ฝ่ายเรายิงโต้ตอบเพื่อให้เปิดเผยแนวแต่ฝ่ายเราจะเงียบสงบและจะยิงเฉพาะเมื่อเห็นตัวซึ่งผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ก็ยังไม่ทราบแนวป้องกันเลยไม่กล้าเข้าตีเป็นกลุ่มก้อนการเคลื่อนที่ของเราโดยการเดินตัดป่าตามเข็มทิศนั้นแม้จะไปได้ช้าแต่เป็นการปกปิดจุดมุ่งหมายและเมื่อถึงที่หมายหลักสามารถจู่โจมทำลายได้ง่ายสำเร็จตามแผนที่หน่วยเหนือมอบภารกิจมาให้ พลทหารที่ได้รับการฝึกมาอย่างเข้มข้นจำจี้จำไชจะมีขีดความสามารถใกล้เคียงกันทั้งหมู่จนสามารถทำการรบแทนกันได้และมีความรักสามัคคีในหน่วยสูงมากการปฏิบัติการเกือบจะไม่ต้องสั่งด้วยวาจา ในเรื่องของการส่งเสบียงอาหารกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินนั้นส่งเสบียงทุก3วันเนื่องจากเกรงว่าถ้าส่งทุก5วันจะทำให้ทหารต้องแบกน้ำหนักมากเกินไปเพราะมีกระสุนอยู่1อัตรามูลฐานพร้อมวัตถุระเบิดอยู่ด้วยแล้วแต่ความจริงที่พบในยุทธการสามชัยก็คืออัตราเสบียงอาหารแห้งพวกข้าวสารที่คำนวณไว้ว่าทหารคนหนึ่งต้องกินวันละ700กรัมต่อคนนั้นในยามรบที่ต้องเคลื่อนย้ายทุกวันเช่นนี้ทหารจะกินข้าวสารน้อยกว่าอัตราที่กำหนดให้เพราะทหารจะหุงอาหารเพียงวันละ2ครั้งและอาหารหลักวันละ2ครั้งโดยไม่มีการปรุงมื้อกลางวัน ดังนั้นอาหารมื้อกลางวันจึงมักจะเป็นของที่กินง่ายๆไม่ต้องปรุงเช่นข้าวตูข้าวตากมาม่ายำยำอะไรก็ได้ที่สามารถกินได้โดยไม่ต้องใช้ไฟหรือใช้น้ำร้อน การส่งเสบียงในช่วงต่อมาทางนาวิกโยธินจึงทำเป็นข้าวคั่วใส่พริกแห้งกุ้งแห้งให้มีโปรตีนไปด้วยสามารถกินได้ตลอดเวลา ส่วนขนมหวานต่างๆนั้นก็เป็นอะไรที่นาวิกโยธินชอบมากเช่นพวกถั่วตัดหรือข้าวเหนียวแดงสำหรับข้าวสารนั้นในระยะหลังทางหน่วยขอให้ลดจำนวนลงเพราะใช้น้อยกว่าที่คำนวณไว้ความจริงแล้วอัตราข้าวสาร700กรัมต่อคนต่อวันในที่ตั้งปกติสำหรับพลทหารนั้นถ้าวันใดมีน้ำพริกข้าวจะไม่พอเสียด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องน้ำดื่มก็เป็นสำคัญที่ต้องส่งให้ทุกเที่ยวเสบียง เนื่องจากในพื้นที่ปฏิบัติการนั้นน้ำหายาก ทุกจุดที่มีน้ำก็จะมีกับระเบิดเสมอ และมีการซุ่มโจมตีของผกค.บ่อยครั้ง มีหลายๆ ครั้งที่ผู้บังคับการกรมผสมนาวิกโยธิน ให้เอาน้ำใส่ท่อพลาสติกชนิดนิ่มๆ ขนาดโตๆ โดยมัดหัวมัดท้ายเป็นท่อนๆ แล้วส่งโดยการทิ้ง free drop จากทางอากาศ ครั้งหนึ่งเคยมีการส่งเสบียงนอกรอบ คือกองร้อยปืนเล็กที่ 2 กองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ถูกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ล้อมอยู่รอบๆฐาน จนหอไม่สามารถลงไปส่งเสบียงให้ได้ แล้วก็ยังรับคนเจ็บกลับมาไม่ได้ด้วย เลยเวลาล่วงมาเป็นวันที่ 2 บรรดานายทหารหนุ่มระดับนายร้อยนายพันทั้ง 3 เหล่าทัพที่ปฏิบัติงานอยู่ในบก.กองกำลังเขตกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าที่สนามบินหล่มสัก จึงได้รวบรวมเงินกัน ไปกว้านซื้อกล้วยทอดมันทอดจนหมดตลาดหล่มสัก แล้วเอาให้เครื่องบินตรวจการแบบ O1A ของกองทัพอากาศ เอาไปทิ้งให้กองร้อยปืนเล็กที่ 2 ได้ประทังชีวิต ในส่วนของการยิงสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดจากเครื่องบินจากกองทัพอากาศหลาย ๆ ครั้งสำเร็จผลดียิ่ง เพราะนักบินกับผบ.ร้อยปืนเล็กนั้นเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน การช่วยเหลือจึงไม่ใช่กระทำตามหน้าที่เท่านั้น แต่เป็นการกระทำเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของตนด้วย ส่วนเรื่องของการส่งกระสุนเพิ่มเติมนั้นตลอดเวลาแทบจะไม่ได้ทำเลย เพราะกำลังพลที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีนั้น ใช้กระสุนน้อยและคุ้มค่า แม้จะมีการปะทะบ่อยครั้งก็ตาม การฝึกร่วมปี 16 ตามแผนยุทธการสามชัย ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2515 จบลงในวันที่ 29 มกราคม 2516 รวมระยะเวลาฝึก 60 วัน ผลปรากฏว่าฝ่ายเราเสียชีวิต 29 นาย พลโทบุญชัยบำรุงพงศ์ผู้อำนวยการฝึกร่วมปี 16 ได้กล่าวรายงานสรุปผลการฝึกร่วมปี 16 ให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการทหารเรือ และอธิบดีกรมตำรวจ พร้อมด้วยผู้แทน3เหล่าทัพประมาณ 300 คนฟัง ณ หอประชุมกิตติขจร โรงเรียนนายร้อยจปร.เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2516 ตอนหนึ่งที่ผู้อำนวยการฝึกร่วมปี 16 กล่าวกับกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินว่า กระผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่มีกำลังของหน่วยนี้เข้าปฏิบัติการร่วมด้วย ตลอดระยะเวลาที่กำลังของนาวิกโยธินหน่วยนี้เข้าปฏิบัติการ กระผมขอกราบเรียนด้วยความจริงใจว่ากองพันนาวิกโยธินกองพันนี้มีประสิทธิภาพสูง สามารถร่วมการฝึกเคียงบ่าเคียงไหล่กับกองพันของกองทัพบกได้อย่างดีเยี่ยม เหนือสิ่งอื่นใดนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพราชสุดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ได้ทรงเสี่ยงอันตรายเสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์ไปทรงเยี่ยมกองพันเฉพาะกิจนาวิกโยธินถึงฐานปฏิบัติการณบ้านป่ายาบเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2516 ซึ่งขณะนั้นยังทำการรบติดพันกันอยู่ ต้องเสด็จพระราชดำเนินผ่านคูสนามเพลาะด้วยความยากลำบาก น้ำตาแห่งความปลื้มปิติยินดีและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณคลออยู่ในดวงตาของเหล่าทหารนาวิกโยธินทุกนายโดยไม่รู้ตัว ความเหนื่อยยากความทุกข์ทรมานเหือดหายไปปลิดทิ้ง ทหารนาวิกโยธินทุกนายต่างสวดภาวนาขอให้ทั้งสี่พระองค์ทรงพระเจริญ